สวัสดีครับ วันนี้มาแกะพัสดุนะครับ ลูกค้า ส่งมานะครับ ส่งรูปมาจากทางไลน์นะครับ ดูแล้วชอบก็เลยให้ส่งมานะครับ นี่มาจาก ลพบุรีนะครับ นี่ ได้แล้วเนี่ย สิบแปดเดือนสิบเอ็ดนะครับ อ่านี่น่าจะเป็นเหรียญครูบานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับศรีวิชัยปีหนึ่งเจ็ดนะครับ เป็นเศียรโล้นนะครับ ที่ดูในรูปใช่ครับนี่เป็นเศียรโล้นนะครับ เดี๋ยวแกดูสภาพกันนะครับ เอ่อเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเมื่อสักสี่ห้าปีก่อนนะครับหรือคลิปแรกๆที่ผมถ่ายนะครับตอนนั้นราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ เล่นกันต้องมีหมื่นสองหมื่นสามนะครับ ตอนนี้อยู่ประมาณหลักพันนะครับ แก่ๆนะครับถึงหมื่นนะครับไม่ถึงหมื่นนะครับตอนนี้ แต่ถ้าเป็นบล็อกเศียรหนามเนี่ยก็จะถึงนะครับเศียรหนามก็จะมี หนามๆขึ้นมานะครับตรงเศียร นี่นะครับ เป็นโค้ดจอจานนะครับแล้วเป็นทองแดง เห็นไหมครับ เนี่ยครับขอบตัดดูตรงนี้นะครับนี่มีแท้เลยนะครับเนี่ยตรงคำว่าลานนาเนี่ยนะครับ สระอานะครับเนี่ยตรงคำว่าสระอานี่พลิกมาปุ๊บมีติ่งตรงนี้คือแท้เลยนะครับรุ่นนี้ ดูไม่ยากนะครับแต่ถ้าเป็นเศียรหนามรับซื้อหลักหมื่นนะครับยังเป็นหมื่นนะครับ หมื่นหมื่นสองหมื่นสามนะครับแล้วแต่สภาพนะครับถ้านวะตอนนี้ก็สองหมื่นกว่านะครับ แต่ถ้าเป็นนวะเศียรโล้นนี่ก็ยังไม่แพงนะครับประมาณ หมื่นสองหมื่นสามหมื่นสี่พอๆกับทองแดงเศียรหนามนะครับนี่คือราคาปัจจุบันนะครับ ส่วนเนื้อเงินก็ห้าหกหมื่นนะครับเจ็ดหมื่นนะครับล็อกเก็ตก็ประมาณพอๆกันนะครับณปัจจุบันปีหกสี่นะครับ แต่เมื่อย้อนกลับไปเมื่อห้าหกปีก่อนเนี่ย แพงกว่านี้เยอะนะครับเนื้อเงินนี่เป็นแสนนะครับ ตอนนี้ลดลงมาเกือบ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เป็นพระที่น่าเก็บนะครับพิธี ปลุกเสกดีนะครับแล้วก็ จำนวนการสร้างชัดเจนมีโค้ดนะครับ นี่นะครับ ดูแค่นี้พอนะครับ ยกเว้นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเนี่ยตัวตัดคนละตัวนะครับ แต่ถ้าเป็นทองแดงนวะแค่นี้เลยจบ มีตรงนี้ขายผมได้รับเช่าเลยนะครับ ส่งรูปมาได้นะครับที่ ไลน์ ดี เอส ไอ จี ยู เอ็น ซี นะครับนี่เดี๋ยวโอนเงินให้พี่เขานะครับส่งมาจากลพบุรีนะครับส่วนผมอยู่เชียงใหม่นะครับ ขอบคุณครับ